มากระยะหนึ่ง สอง สามจะไม่ค่อยไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะคะถ้าตัวพี่ไม่บวมนะคะตัวไม่บวมไม่อืดไม่จุกไม่แน่นท้องสามารถกินน้ำซาวข้าวกับไข่ขาวต้มได้นะคะไข่ขาวคนน้ำซาวข้าวได้ กินวันละหนึ่งมื้อนะคะแทนไปเลยมื้อเช้านะคะ วันละ สองถึงสาม ฟองนะคะแทนมื้ออาหารเช้าไปเลยกลางวันกับเย็นพี่ทานปกติแต่ขอให้ลดอาหารพวกรสจัดทั้งหมดหวานจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเผ็ดจัดพี่ต้องลดพวกนี้เพราะว่าอาหารรสจัดทุกชนิดอะค่ะทำให้ไตมันอักเสบหรือว่าไตร้อนนั่นเองนะคะแล้วพี่ต้องไปลดอาหารประเภทโปรตีนทุกชนิดโปรตีนโดยเฉพาะโปรตีนจากนมวัวโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อเนื้อไก่เนื้อกุ้งเนื้อวัวเนื้อควายนะคะ เนื้อสัตว์ทุกอย่างอะค่ะขอให้ให้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องงดเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายร้อนนะคะแล้วบางคนกินโปรตีนเยอะสมมุตินะคะโปรตีนจากถั่วเหลืองโปรตีนจากนมวัวโปรตีนจากสัตว์เยอะๆมันจะทำให้ไตไตเขาเรียกว่าค่าโปรตีนไตมันรั่วออกเนาะมันขับของเสียเยอะเกินไปคือการกินโปรตีนเยอะๆไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือเวย์โปรตีนอะไรแล้วแต่ค่ะมันจะทำให้ร่างกายพี่ร้อนเนาะพี่ไปสังเกตตัวเองว่าการที่พี่เป็นไตเนี่ย นะคะพี่ได้ไปกินยาอะไรมาเยอะหรือเปล่านะคะกินของที่มันหวานหวานเยอะไหมผลไม้หวานกินเยอะไหมนะคะแป้งน้ำตาลไขมันนะคะมันเพิ่มความร้อนเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายนะคะไตร้อนจะทำให้อักเสบดังนั้นเนี่ยวิธีแก้นะคะถ้าพี่ยังไม่ได้บวมน้ำนะคะไม่ได้บวมหรืออืดสามารถกินไข่ขาวคนน้ำซาวข้าวได้เลยแล้วปรับอาหารพวกนี้นะคะไม่กินอย่างที่ยุ้ยบอกเมื่อกี้นะคะแล้วถ้าสมมุติว่าร่างกายพี่ร้อนมากนะคะพี่ก็ต้องไปกินใบบัวบกใบเตยใบย่านางเสริมเข้าไปวันละหนึ่งแก้วจะใช้วิธีการต้มก็ได้นะคะหรือปั่นแบบคั้นสดๆนะคะแล้วก็พี่สมมติสมมติพี่คั้นสดใช่ไหมตักสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะแล้วใส่น้ำประมาณนี้ค่ะน้ำเปล่าผสมให้มันเจือจางแล้วพี่กินวันละหนึ่งแก้วตอนท้องว่างนะคะไม่กินหลังอาหารกินจิบไปเรื่อยๆค่ะให้ร่างกายมันเย็นสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันพี่รู้สึกว่าร่างกายพี่เย็นแล้วพี่ก็หยุดทานเนาะอ่ะพอปรับอาหารทุกอย่างแล้วปรับอุณหภูมิร่างกายให้มันสมดุลแล้วพี่สามารถกินภู่หลานเพื่อถ่ายพิษถ่ายของเสียปรับเลือดทั้งระบบร่างกายของพี่ได้เลยนะคะไตมันจะค่อยๆดีขึ้น